PACO ติดตามเขาหน่อยครับ ตอนนี้ PACO ก็ยังเป็นเทรนขาลงอยู่ครับ จากที่อยู่ใต้ราคา3บาท88สตางค์ครับ ตอนนี้ทำราคาต่ำสุดอยู่2บาท66สตางค์และปิดแดง2บาท66สตางค์คือแนวรับ2บาท92สตางค์คือแนวต้าน และปิดแดงปิดแดงแท่งแดงเท่ากับแรงขายเมื่อแรงขายเรายังมีอยู่เราก็ไม่ยุ่งครับ แต่ PACO จะขึ้นเมื่อไหร่ใช่ไหม ตีเส้นเทนเส้นกดบอกได้ครับ นี่ครับ โอ้มันก็บอกพอดีแนวต้านเลย PACO จะขึ้นได้ดีต้องยืนตรงนี้ครับแล้วยืนเป็นแท่งเขียวด้วยนะต้องยืนเป็นแท่งเขียวด้วยนะครับ ยืนเหนือ3บาทเอาง่ายๆยืนเหนือ3บาทนะครับเราต้องแบบว่า ยืนที่มันยืนดีคือต้องยืนเขียวแล้วย่อมาไม่หลุด2บาท92ด้วยนะครับตัวนี้ IPO บาท40นะอย่าลืมนะบาท40เขาอาจสามารถลงไปใกล้ IPO ก็ได้เพราะตอนนี้ยังเป็นแท่งแดงอยู่เลยนะครับยังเป็นแท่งแดงอยู่เลยนะครับผมก็จะ ติดตาม PACO อย่างใกล้ชิดครับตอนที่เขา กลับเข้ามาเป็นขาขึ้นนะครับ มันมี2แบบคือดูด้วย มันมี2แบบครับการดูว่าขึ้นไม่ขึ้นครับ1ดูแบบนี้คือตีเส้นเทรนเส้นกดไว้ครับรอแท่งเทียนกลับมาเบรกเหนือเส้นดูว่าเขาจะยืนเขียวไหมแล้วย่อไหมแท่งที่2ของแท่งแรกเขาที่ปิดเขียวยกโลยกไฮไหมนะครับ2ดูด้วยเส้น20วันครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ้า PACO เราเนี่ย PACO เราเนี่ย กลับมายืนเหนือ3บาท34สตางค์ได้ครับจะมองเป็นขา rebound แต่ถ้าขึ้นจริงๆต้องเหนือ3บาท88สตางค์นะครับแต่ตัวเนี้ยผมมองไว้ให้ใกล้กับ IPO หรือว่า ปรับฐานเป็นเศษสตางค์ครับผมมองประมาณนั้นเนาะเพราะว่า เขาลงมาโดยไม่มีแรงซื้อเลยนะครับติดตาม PACO part 2ครับ part 2นะครับ ถ้ายังไงก็คนมีของก็หรือคนรออยู่จะสะสมตัวนี้ก็รอไปก่อนนะครับ ยังไม่มีแผนเข้าเลยนะครับแต่ถ้าคนติดอยู่เนี่ยก็ต้อง ทำไงล่ะคนมันดอยไปแล้วเนาะนะครับก็ต้องปรับแผนหรือวางแผนสะสมเพิ่มในจุดที่เขาลงไปปรับฐานอะไรเงี้ยครับ นะครับอย่าลืมนะครับยืน3บาทแล้วเบรกเส้นเทรนเส้นกดหรือเบรก3บาท34สตางค์ได้นะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันอีกรอบนึง แผน PACO part 2ครับประมาณนี้ครับ